กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพค่ะ ช่วงที่ 3 ของรายการแล้วนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เรามีเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณภาพ เวลาเราเอามาบอกกันเฉยๆเนี่ยไม่เชื่อพี่ตั้ม
ครับ เดี๋ยวไม่ชัดเจน
แต่วันนี้นะคะเราเชิญเขาเรียกว่าผู้ใช้จริงค่ะ
ครับ
มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่าจากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วเนี่ยช่วยดูแลเรื่องผิวขาดการบำรุง หรือว่าผิวขาดน้ำได้อย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ คุณอุดมโชคนาวไกรสอนค่ะ สวัสดีค่ะคุณเบนซ์ค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
ะ
สวัสดีครับครับผม
เบนซ์ยินดีต้อนรับนะครับ
นี่
ด้วยความยินดีครับ
น้องเบนซ์ของเราเองนะคะ ต้องให้น้องเบนซ์เล่าก่อนค่ะ
ครับ
ครับ
ให้คุณผู้ชมฟังว่าเอ๊ะตอนแรกเนี่ยปัญหาสภาพ
อืม ที่เจอ
ของผิวหนังกับใบหน้าที่รู้สึกว่าชีวิตนี้โหดร้ายเหลือเกินเนี่ยเจออะไรมาบ้างคะ
ครับ ครับ เผชิญอะไรมาบ้างครับ
ต้องเรียกว่าเป็นคนที่ผิวหน้าไม่ดีตั้งแต่เกิดดีกว่า เป็นมาจากกรรมพันธุ์เลย
อืม
สภาพผิว
ครับ สภาพผิวใช่
ครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีฝ้ารูขุมขนกว้าง
อื
อ
อะไรเงี้ยครับ แล้ว
ืม
ม
ก็จะเจอปัญหาตั้งแต่มัธยมเลย
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็จะเป็นสิวเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
แล้วก็เป็นผิวที่เซนซิทีฟนิดนึงขึ้นสิวรูขุมขนกว้าง
ครับ อือหือ่
แย
ค่ะ
ครับ
ครับ
และอย่างเวลาแบบในเรื่องของพวกผิวเขาเรียกว่าอะไรผิวขาดน้ำอย่างที่เราคุยกันไป
ครับ ครับ
ครับ
คือบางคนเนี่ยค่ะผิวมันก็จริงเป็นสิวมากก็จริง
ครับ
ใช่ครับ
แต่จะรู้เลยว่าทำไมมันกร้านแบบนี้
อืมมีความแห้งความกร้านแฝงอยู่เหมือนกัน
อย่าง
น้องเบนเป็นไหม
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นครับอย่างของเบนจะเรียกว่าผิวผสมซึ่งเป็นผิวที่แย่ที่สุด
อ๋อเหรอ
อะไรที่แย่มารวมอยู่ที่
คือ ดูแลไม่
มา
ตัว
ถูก
รวมตัวเลยครับ
ใช่ครับผมก็คือจะมันเร็วครับแล้วก็พอหลังล้างหน้าจะรู้เลยว่าหน้าแห้งมาก
อืม ครับ
ครับผมใช
อ๋อคือสุดสองทางเลย
อืม่
สุดสองทางเลือก
เกี่ยว
ตายแล้ว
ทางใดทางหนึ่งก็ไม่ได้ด้วย
เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมไหมที่ทำงานเนี่ยอยู่ในห้องแอร์ไหมทำงานในห้องแอร์กี่ชั่วโมง
เกี่ยวนะครับอืม
ก็จะมี คนที่ทำงานในห้องแอร์ก็จะมีผลนะ
ใช่ครับแล้วก็ด้วยกิจวัตรประจำวันอะไรเงี้ยครับอยู่ในห้องแอร์หรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนไปซื้อของอะไรเงี้ยครับเจอแดดเจอมลพิษใช
ครับ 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 อืม อืม
โอ้โห่เรียกว่าครบถ้วนเลยในปัญหาที่คุณผู้ชมไม่อยากมีแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่คุณผู้ชมไม่อยากเจอนะคะ
ครับ
รวมอยู่ในตัวน้องเบนซ์อยู่คนเดียวนี้เลย
ครับ
ครบถ้วนอืม
ค่ะ จังหวะไหนที่รู้สึกว่าต้องเริ่มดูแลตัวเองละ
ครับ
จังหวะที่ถ้าจริงๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
เดินไปซื้อเสื้อแล้วซื้อเสื้อในห้างที่ราคาแพงในระหว่างที่เราลองเนี่ยแล้วเราก็เกิดความคิดว่าเอ้ย
อืม
ทำไมอ้ำอธิชาติหรือเวียศุกลวัฒน์เนี่ยใส่เสื้อยืดห่านคู่แล้วดูดี
เหลือไปเห็นหรือนึกถึง แค่ใส่เสื้อธรรมดาแล้วรู้สึกเขาเด่นเขา
นึกออกไหมเออ
ทำไมฉันถึงต้องมาซื้อข้าวของแพงขนาดนี้แล้วใส่เท่าไหร่ก็ดูไม่ดีสักที
ลอยขึ้นมา
ใช่
เออ
ครับผมก็เลยคิดได้เอ้ยมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราถ้าเกิดรูปลักษณ์เราดีหน้าตาเราดีเราใส่อะไรเราก็ดูดี
อืม นั่นนะสิอ๋อปิ๊ง
อืม
นี่ก็เลยเป็นจุดว่าเอ้ยเราจะต้องมาดูแลเรื่องราวของสุขภาพแล้วก็
ขึ้นมาเลย
ครับ
เขาเรียกว่า ผิวหนัง
ครับ
นะคะของเรานะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเข้าเลยค่ะว่าน้องเบนเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยของเราเยอะแยะวางอยู่ข้างหน้านะคะขออนุญาตให้เล่าทีละตัวจะได้ไม่สับสนนะคะ
ครับ ทีละตัวเลยนะเอาทีละด้านเลย
ขออนุญาตเริ่มต้นทางพี่ตั้มเลยค่ะ
ด้านนี้เลยนะครับ
ครับ
astaxanthin ต้องถามน้องเบนก่อนว่า1 เหตุผลอะไรทำไมถึงเลือก astaxanthin และ 2 รับประทาน astaxanthin แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
ครับ
ครับเหตุผลที่เลือกตัวนี้นะครับต้องเท้าความเรามี
ครับ
ค่ะ
งาน Giffarine Expo กัน
อืม
ครับผมและเบนก็มีโอกาสที่ได้ไปร่วมกิจกรรมนี้
ครับ
ค่ะ
ก็ได้รับรู้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอ้ยต้อง
อืม
ลองแล้วตัวนี้
ฟังได้ข้อมูลอะไรที่ปิ๊งมากๆเลย
ก็ตัวนี้ช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากครับผม
นั่นนะสิ
อันนี้เป็นจุดเด่นของเขามาก
ครับครับ
ใช่เรารู้แค่
ๆค่ะ
อืม
นี้แหละ <laughs>
อื
<laughs> ก็เลยเลือก
ม
เราไม่ต้อง
แล้ว
รู้ละเอาละ
ลองครับมันไม่เสียหายที่เราจะลองครับ
ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยเอามาลองกล่องหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็เริ่มทานครับก็เรียนถามอาจารย์เป้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับว่าทานยังไงได้ผลดีสุด
ค่ะ
อืม
ใจร้อนด่วนเร็วอะไรเงี้ยครับอาจารย์
ครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
เป้ก็แนะนำครับก็คือวันละ2เม็ด
อืม ครับผม
ครับผมก็ช่วงแรกก็ทานไปครับก็
ครับ
ค่ะ
ประมาณ 3-4 วันรู้สึกได้เลย
อื
อ๋อ
รู้สึกนะ
หรอรู้สึกยังไง
มมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ใช่ครับรู้สึกว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น
คะ
ครับ
ครับคือเราจับแขนตัวเองก็ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเรียบเนียนชุ่มชื้นไม่
อืม
อ๋อ
แห้งอะไรเงี้ยครับหรือว่าเวลาที่เบ้นหลังอาบน้ำก็จะอาบน้ำอุ่นก็ชุ่มชื้นไม่แห้งไม่หยาบกร้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
มันอาจจะเป็นได้ค่ะพี่ตั้มเนื่องจากว่าน้องเบนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะเซนซิทีฟไง
อืม
เช่นแบบว่าเอ้ยแพ้ง่ายโดนอะไรนิดนึงรู้สึกแล้วการรับประทานอะไรแบบนี้เนี่ยพอมันดีขึ้นนิดนึงเนี่ยน้องอาจจะสังเกตเห็นตัวเองได้ง่าย
ครับ
เห็นเร็วจะเห็นเร็ว
เลย
เห็นครับ
เพราะว่าตัวเองมีปัญหาเยอะ
ครับอืม
ใช่ครับ
นะคะจริงๆแล้วน้องเบนทานมาตอนนี้เนี่ยประมาณกี่สัปดาห์หรือกี่เดือนแล้วคะ
ประมาณ2เดือนครับ
อืมครับ
นะคะแล้วผลหลังจากที่รู้สึกว่าชุ่มชื่นเนี่ยรู้สึกอะไรอีกบ้างไหมคะ
รู้สึกชัดๆคือเรื่องริ้วรอยครับคือเบนน่ะเป็นคนที่ยิ้มง่ายและแสดงอารมณ์ทางใบหน้าเยอะ
อืม ครับ
คือเป็นคนเล่นใหญ่
ครับ
อารมณ์เยอะ
พี่ตั้ม
ใหญ่เป็น
อารมณ์เยอะ
เป็นคนเล่นใหญ่ม
แบบละครเวที
โอเค
ากหน้าเต็ม
ครับก็จะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยที่มา
ครับผม
ค่ะ
ก่อนวัยมากๆครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกได้ว่าน้อยลงรอยริ้วรอยเล็กๆอะไรเงี้ยครับ
อืม มหัศจรรย์นะตัวเนี้ยครับเห็นได้
หายลง
คือ
ชัดเลยใช่ไหม
ว่าโดยรวมคือผิวมันดี
ครับ
ใช่ครับแล้วเบนก็
ขึ้น
อืม
เอาตัวเนี้ยไปบอกเพื่อนที่เป็นเภสัชที่แบบเอ้ยกิฟฟารีนมีตัวนี้นะเอ้ยดูดีมากเลยเพื่อนบอก
ครับ อืม
ค่ะ
สั่งจากต่างประเทศมาตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งรู้
อื
เนี่ยเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะเป็นโอกาสอันดีนะคะที่แบรนด์ของคนไทยแล้วก็บริษัทของคนไทยเนี่ย
ม
ครับ
เอาเข้ามาแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของต่างประเทศและที่สำคัญเนี่ยโรงงานของเรามีมาตรฐานรองรับเรามั่นใจได้แน่นอนว่ามันได้ของดีมา
ครับ ครับ
ราคาสบายกระเป๋ากว่า
ครับที่สำคัญคือได้ผล
ครับ
ของ
จริงๆ
ใช่
ครับ
ค่ะเอาละค่ะหลังจาก
ครับ
astaxanthin ค่ะขอไล่มาค่ะพี่ตั้ม
ตัวต่อมาครับผม
ครับ
Hydro Crystal Mask Gel ค่ะ
Hydro Crystal Mask Gel ครับ
ตัวนี้ถามเดิมเลยทำไมถึงใช้และใช้แล้วรู้สึกได้อย่างไรคะ
ครับ
ทำไมถึงใช้เพราะว่าก็มีคนแนะนำพี่ที่ศูนย์ครับ
อ
พี่ที่สุดแนะนำ
ไปเยี่ยมเยียนืพี่ที่ศูนย์ครับ
ม
ค่ะ
ครับ
คือเบนซ์อยู่ใกล้กับศูนย์โชคชัย4
ครับ
ครับผมก็มีโอกาสไปแวะเยี่ยมเยียนครับแล้วก็ไปเล่นกับพี่เขาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พี่ครับอะไรดี
ครับ
อยากลองอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
พี่เขาก็แนะนำตัวนี้
อืม
ค่ะ
พี่เขาบอกสมาชิกทุกคนต
ครั้บ
องรู้จักและต้องได้ลองใช้และชื่นชอบขาย
นั่นไง นั่นไง
ค่ะ
ดีมากครับเบนก็เอาตัวนี้แหละตัดสินใจ
ตัดสินใจเลย ครับผม
ครับผม
ค่ะตัวนี้ใช้แล้วเป็นยังไงคะน้อง
ครับ
ใช้แล้ว ก็ดีดีดีครับพี่เป็นตัวที่ขาดไม่ได้
ค่ะ
อืม
ขาดไม่ได้เลยครับคือรู้สึกว่าวันไหนอะไรเงี้ยครับที่ บำรุงน้อยหรือว่าพักผ่อน
ค่ะ
ครับ
น้อยหน้าโทรมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
เบนก็ทาเยอะๆไป
ครับ
อืม
หลังจากทาครีมครับก็
ค่ะ
ครับ
จะมีความรู้สึกได้ว่าไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับว่าครีมเนี่ยซึมซาบได้เร็วขึ้นดีขึ้นแล้วตื่นมาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ครับ
รู้สึกว่าหน้านุ่มชุ่ม
อืม
อืม
ชื้นมากขึ้น
อืม
ค่ะจริงๆ
ครับ
คือเขากักเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ในใบหน้าในผิวของเรา
แล้วตัวนี้ ใช่ พี่ตั้ม ใช่ตัวนี้นี่แอบเสริมน้องเบนค่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่าแอบเป็นแฟนคลับของเขาเมื่อก่อนสมัยก่อนตอนที่ออกมาใหม่ๆมันจะสักประมาณ2ปีที่แล้วได้มั้งน้องพี่ตั้มเนาะ
ครับ
เราเนี่ยถูกสอนว่าให้ใช้อาทิตย์ละ2ครั้งถึง3ครั้ง
อืม
มันก็ใช้แบบนั้นมาตลอดเลยพี่ตั้มน้องเบนค่ะแต่คราวนี้พอใช้ปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกดี
ครับ ครับ
อืม
คือผิวหน้ามันชุ่มชื่นมากๆจริงๆตอนเช้าเราลุกขึ้นมาล้างหน้าเราจะรู้สึกมันยังมีฟิล์มเคลือบอยู่คือเรารู้เลยว่าหน้าของเราเนี่ยอย่างเรานอนห้องแอร์
ครับ
เราจะรู้สึกเลยว่าหน้าเราเนี่ยไม่แห้งเลย
อืม
หลังจากนั้นก็เลยเปลี่ยนวิธีการใช้พี่ตั้มใช้ทุกวันเลย
ครับ เป็นทุกวันละ
คือหลังจากทาครีมบำรุงทั่วไปก่อนนอนแล้วเนี่ยทาบางๆก็พอค่ะ
ครับ
อืม
ค้างไว้เลย
เป็นตัวสุดท้ายก่อนนอนจริงๆใช่ไห่ม
ใช ผลที่เกิดขึ้นคือ1หน้านุ่มมาก2 ชุ่มชื้นมาก3 แต่งหน้าติดทน
ครับ ครับ ครับ
คือผิวหน้าของเราดีขึ้นโดยปริยายเลย
อันนี้ confirm เพราะเป็นแฟนพันธุ์แท้เหมือนกันยกเว้นการแต่งหน้าอันนั้นไม่ได้แต่ง
เออ เออ
เชื่อแล้วเชื่อแล้วว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนต้องใช้จริงๆ
จริงๆ มันเป็นฟิล์มจริงๆใช่ครับ
ใช
เลือกถูก่แล้ว
คือเหมือนกับแบบว่าบางทีเราทาครีมไปเยอะหรือทาครีมบำรุงไปเยอะเนี่ยเรานอนเนี่ยบางส่วนมันก็มีระเหยออกไปบ้าง แต่ตัวนี้คือบล็อก
อืม
ความชุ่มชื้นไว้
ความชุ่มชื้น
ไม่ให้ออกไป
ให้อยู่ไม่ให้ออกไป
เลยอ่ะ
ครับ
อยู่กับหน้าฉันเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ย
ไม่งั้นบำรุงไปก็หายหมดไง
ตื่นขึ้นมา ใช่ตื่นมานี่สวยเลยพี่ตั้มค่ะตัวนี้นี่แนะนำให้คุณผู้ชมลองจริงๆเป็นอีกหนึ่งแรงที่สนับสนุนน้องเบนซ์
อืม ครับ สุดๆด้วย
อืม
ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาค่ะอยู่ตรงด้านนี้เลยค่ะ
จริงครับ เอาล่ะ
Giffarine Advice Whitening Mask Sheet ค่ะ
ครับ
ทำไมถึงใช้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
อืม
ครับทำไมถึงใช้ครับคือวัยรุ่นทุกคนอะไรเงี้ยครับจะเสพติดมาสก์ต้องใช้คำว่าเสพติดนะ
ค่ะ อ๋อ หรอเขาเป็นเทรนด์ใช่ไหม
ครับ
เป็นเทรนด์ครับในการที่ดูแลหลายคนก็จะมีหลายสูตรแผ่นมาสก์อย่าง
ครับ
หรอ
กลุ่มเพื่อนเบนเนี่ยทุกคนใช้
อืม
อืม
ครับและแสวงหามาสก์อะไรดีก็จะแนะนำกัน
พี่ตั้มใช้ปะเนี่ย
อ๋อใช้สิ
อ่
อ๋อโอเคยังอยู่ใน
ยังใช้ abalone
ายังอยู่ยังอยู่
อายุยังอยู่ในอายุโอเค
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังวัยรุ่นอยู่ด้วย
อ่าครับ
ค่ะแล้วยังไงต่อ
ครับผม ครับอันนี้ต้องขอบคุณคุณมดครับซึ่ง
เหรอคะขอบคุณ
ครับ
แนะนำตัวนี้
ค่ะ
<laughs> ใช่ครับก็เลยเอามาลองใช้
อ๋อหมดเขาใช้อืม
ค่ะ
ครับคือคุณมดก็น้องเบนลองใช้ให้มาแผ่นหนึ่งไปลอง
ครับ อ่ะ
แผ่น
ใช้ให้มาแผ่นหนึ่ง
ขี้งกปะ
<laughs> โอเค
ครับผมก็ไปลองใช้แล้วพี่มดก็บอกว่าเอ้ยตัวนี้ดีแนบกับหน้ามากสิ่งที่เบนมาร์กหน้าเสร็จเล่นก็คือการกระโดด
โอเค ครับผม อืม ครับ ครับ อืม
มันไม่หลุดใช่ไหม
กระโดดเล่นเอียงหน้าใช่ไม่หลุดครับ
สนอย่างเว้ยเฮ้ยเออ
work น
อืม
เท่อ่า
ะ
คือในส่วนตัวเบนมีความรู้สึกว่ามาร์คที่ดีมันขึ้นอยู่กับแผ่นมาร์คด้วยครับยิ่ง
ครับ
อืม
แนบกับหน้าเนี่ย
จริง
ค่ะ
สารสำคัญมันจะผลักได้มากขึ้น
ครับอืม
ใช่เลยค่ะ
ครับผมแล้วก็ไม่หลุด
แตกต่างไหมกับมาสก์อื่นที่เคยใช้รู้สึกไหม feeling ต่างๆในการ
กับยี่ห้ออื่น
แตกต่างแตกต่างอันนี้เบนขอเปรียบเทียบมีแบรนด์หนึ่งที่ก่อน
ใช้ อืม
ค่ะ
หน้าลองใช้ตัวนี้ครับ
อืมครับ
ค่ะ
เป็นแบรนด์ชื่อดังในห้างนี่แหละครับแผ่นละประมาณ600
ครับ
โอ
โอ้้แล้วไงบ้างโอเค feeling
แผ่นละ 600 นะ
ค่ะ
ต่างกันยังไงบ้าง
มีความแนบหน้าเหมือนกัน
อืม
ครับคือแนบสนิทแต่ว่าของเราเนี่ยราคาถูกกว่า
อ่า ค่ะ
อื
ครับผม
เออ
ม
แล้วตื่นมาอย่างตัวนี้ก็คือหน้าขาว
หน้าใส
ครับ
ขาวขึ้นเลยครับก็คือตัวเนี้ยเบนจะพกติดไว้ในกระเป๋าครับเวลาไปต่างจังหวัดหรือว่าวันไหนที่ต้องออกไปพบผู้คน
เลย อืม ค่ะ
ครับ
ครับคืนนั้นก็จะมาสก์หน้าก่อน
อืม
เอออันนี้ work นะพี่ตั้มนะคะ
นะ แจ๋วเลย in trend ด้วย
ทุกวันนี้ยังใช้อยู่เป็นประจำ
ใช้อยู่เป็นประจำครับ
น้องเบนใช้ความถี่เยอะมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็อาทิตย์ละ2-3ครั้งครับแต่ว่า
ครับ
อืม
ก็แล้วแต่กิจวัตรประจำวันอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ครับถ้าช่วงไหนดูแลตัวเองน้อยก็จะมาสก์หน้าบ่อย
ช่วงไหนอะไรยังไง
เสริมเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
นิดนึง ใช่
ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นการดูแลแบบเข้มข้นดูแลแบบพิเศษพี่ตั้มอย่างเรามาถ่ายรายการอย่างเงี้ยเรามดกลับไปจะมาร์กหน้านะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราโดนแสงทำงานหนักคือมีการแสดงอารมณ์ทางใบหน้าเยอะเหลือเกินอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
<laughs> คือมันต้องแบบผลักสารสำคัญเข้าไปแล้วก็อย่างที่น้องเบนบอกค่ะที่เลือกตัวเนี้ยเอาไว้ให้น้องลองดูแผ่นเดียวเนี่ยนะ
ครับ อืม
เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ของกิฟฟารีนเลยเพราะมันเป็นระดับ
ใช่
nano front
ครับ
ทำให้เนื้อมาร์กเนี่ยแนบแน่นไปกับหน้า
แนบมาใช่
ก็เลยลองหยิบยื่นนี้ให้น้องลองดู
ซึ่ง
ค่ะ
อืม
สำหรับ ราคาจริงๆนะครับกับราคา
ใช่ไหม
ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่า
เพราะว่าเปรียบเทียบนะครับกับของที่แพงๆใช่กับ
กับคุณภาพ
ครับ
คุณภาพ
เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆ
ครับ
อืม
เอาละค่ะมาถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะตัวนี้ค่ะเซราไมด์ค่ะน้องเบนมีเหตุผลอะไรทำไมถึงเลือกเซรามายแล้วใช้แล้วได้ผลดีอย่างไรบ้างคะ
อีกหนึ่งตัวครับ ครับ
ครับเพราะว่าหน้าขาดความชุ่มชื้นครับ
<laughs> ที่น้องบอก
ใช่
บางที
อืม
ขาดความชุ่มชื้น
แบบโอ๊ยตายละ
ครับ
ครับซึ่งอาจารย์เป้ครับก็บอกว่าส่วนสำคัญเลยก็คือความชุ่มชื้นก็จะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยดูเด็กลงครับ
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็แก้ไขปัญหาหน้าที่เป็นเนี่ยแหละครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เลยลองเซรามาย
อืม
ครับผม
ค่ะตัวนี้เนี่ยน้องเบนทานแล้วได้ผลดีอย่างไรบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกผิวหน้าชุ่มชื้นครับแล้วก็
ครับ
อืม
เวลาสัมผัสหน้าครับรู้สึกเลยได้ว่าความหยาบกร้านแห้งเนี่ย
หายไป
หายไปครับ
ครับ
ค่ะ
ปกติแยกไม่ออกหนังหน้ากับหนังเท้าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยเริ่มแยกออกแล้ว
<laughs>
ตายละอุ้ยตายน่า
รู้สึกไปถึงผิวตัวไหมเพราะ
เออ
สงสาร
ถ้าเกิดเบนซ์บอกว่าเบนซ์เป็นคนที่ผิวแห้งนะแล้วก็กร้านเนี่ยนะเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยบางคนเขาจะบอกว่าคันแล้วก็อืม
รู้สึกครับ คือช่วงแรกเบนลองเซรามายก่อนครับคือ
ครับ
อืม
ทานแค่ตัวเดียวก็รู้สึก
ครับ
ค่ะ
ระดับหนึ่งครับ แล้วพอมาทานร่วมด้วยกับแอสตาซานทินรู้สึกว่าเห็นผลไว
ครับ อืม
เรารู้สึกได้เลยครับ
อืม
ในวันแรก2-3วันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะนี่พี่ตั้มจะเล่าให้ฟังคือมดเนี่ยอย่างที่เรารู้กันมาทุกเทปมดจะย้ำตลอดว่ามดเป็นคนชอบอาบน้ำอุ่น
ครับอืม อืม
อืม
อาบติดแบบติดมากทันทีที่อาบน้ำอุ่นแล้วยิ่งหน้าหนาวเนี่ยพี่ตั้มพอเราออกมาจากห้องน้ำปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันจะแห้งจนคันเลยเพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันต่างกันมากคืออาบน้ำอุ่นเสร็จร้อนๆเสร็จออกมาเจออากาศหนาวผิวเนี่ยมันไม่ไหวมันจะแบบ
อืม ใช่ใช่ใช่ ปรับสภาพปุ๊บ อืม
มันไม่ใช่คันแบบยุงกัดนะคุณผู้ชมมันจะคันยิบๆคุณผู้ชมที่มีผิวแห้งจะรู้ดี
อืม นั่นคืออาการเริ่มของอาการผิวแห้งละ
ใช่เราเสร็จปุ๊บเราบอกอุ๊ยตายละเราก็ยังทาครีมบำรุงเหมือนเดิมนะแต่เอาจริงๆอันนี้แอบขอบคุณกลับ
แล้วมันจะต่ออย่างอื่นอีก
เราเห็นน้องเบนกิน
ครับ
อืม
เราก็เลยบอกว่าเอ้ย work จริงป่ะงี้
อืม
ตามพี่ตั้ม
ครับ
มดรับรองเลยค่ะมันได้ผลจริงๆคือเราออกมาจากห้องน้ำเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเอ้ยอาการไอ้คันเนี่ย
อืม อืม อืม
อืม
มันหายไป
ครับ
ครับ
แล้วเราก็ทาครีมบำรุงได้เหมือนเดิมผิวหน้าเนี่ยคือมดเป็นคนผิวแห้งพี่ตั้มเลยเหี่ยวเยอะ
ครับ
นะคะ รับประทานตัวนี้เข้าไปเนี่ย
<laughs> โอ้วันนี้ยอมรับกันจริงๆเลยเออ
มันช่วยเรื่องความชุ่มชื้นจริงๆคือจริงๆเรามีอะไรเราก็อยากจะบอกต่อไงว่าแบบเอ้ยอันนี้มันรับประทานแล้วมันได้ผลมากๆจริงๆสามารถทานเนี่ยเราก็ใช้ควบคู่อย่างที่น้องเบนว่าไปเลยเห็นไหมคะและทานได้ทุกช่วงอายุนะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
นอกเหนือจากตัวเซรามายค่ะน้องเบนคะแอบเห็น
ครับ
นั่งรถมา Giffarine คลินิกอุ้ยบ่อยมากพี่ตั้มเอะอะมาเอะอะมา
เหรอ เวลาที่หาตัวไม่เจอมาอยู่คลินิกเหรออ๋
เห็นเช็คอินนางเช็คอินตลอด
มี
อ
กิฟฟารีนคลินิกกิฟฟารีนคลินิก
โพสต์ลง Instagram
มาทำอะไรมา
<laughs>
Facebook
ทำอะไร
ครับก็อย่างที่บอกไปครับว่ามีปัญหาเรื่องผิวตั้งแต่เด็กๆครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนเด็กเนี่ยเราก็จะไม่รู้การดูแลตัวเองหรอกก็
อืม อืม
ค่ะ
แก่สิวนู่นนี่นั่นเป็นหลุม
ทำทุกอย่างที่ผิด
ใช่
เป็นหลุมสิวด้วยอ๋อ
เป็นหลุมสิวครับซึ่งยากนิดนึงในการดูแล
โอ้ค่ะ
ครับผมก็ได้ Giffarine คลินิกมาช่วยครับก็ไปแงว
อืม
อืม
แงวนั่งเล่นข้างล่างเนี่ยแหละครับแล้วก็พี่ครับมีอะไรแนะนำครับผม
แล้วเขาใช้ตัวไหนคะน้องเบน
เป็นชื่อว่าไฟสแกน
อ๋
อ
ครับ อั
ืม
อ
นนี้ต้องออกตัวว่าคือก่อนหน้าที่ทำที่นี่ครับ
ครับ
ค่ะ
เบนก็รักษาอยู่ที่คลินิกแห่งหนึ่ง่
อื นๆ
ครับ
อื่นๆด้วยครับทำตัวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับผมก่อนที่จะทำที่นี่ก็ชั่งใจเพราะเรารู้สึกว่าเรารักษาที่นั่นมาสักพักแล้วถ้ามา
เออ
ครับ
ที่นี่ต้องเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า
เข้าใจเข้าใจ
อืม
ครับผมแต่ก็ตัดสินใจมาทำก็ได้
ครับ
ลองด
ลองชอบลูองครับพอมาลองครั้งแรกที่ทำครับพี่มด
ค่ะ
สิ่งที่รู้สึกได้เลยคือคุณหมอครับคุณหมอเนี่ยจะมีการยิงช็อตที่เยอะกว่า
อืม
อืม
ครับผมเยอะกว่าในระดับของราคาที่ถูกกว่าจากที่เคยท
อื
โอ้ได้สองเด้งนะพี่
ม
ำสอง
ตั้ม
ครับ
เด้งจากที่เบนเปรียบเทียบจากที่เคยทำนะครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
1ยิงช็อตเยอะกว่า
ครับ
2ราคาถูกกว่า
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะคราวนี้ต้องถามถึงผลหรือว่าประสิทธิภาพที่มันเกิดขึ้นในใบหน้าเราเนี่ยเอาแค่ว่าพึงพอใจไหมก่อน
อืม
มาก
เออ
ใช้คำว่ามากครับผมคือ
เออ ค่ะ
ก่อนหน้าที่มารักษาที่นี่ครับพอรักษาที่คลินิกอื่นก็รู้สึกได้ว่าเปลี่ยนแปลงแต่ว่าไม่ระดับที่เยอะก็เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
คิดว่าเอ้ยหรือว่าเราทำน้อยไป
ครับ
อืม
ต้องทำอย่างต่อเนื่อง 3-4 ครั้งว่ากันไปแต่ทำที่
ครับ
ค่ะ
นี่ครั้งแรกเห็นความเปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
เออ
ครับคือเราก็รู้สึกระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้นคือเวลาไปอินทรา
ครับ
เออ
ครับพี่ๆสมาชิกเนี่ยมาทักว่าทำอะไร
ครับมาทัก
เออนี่แหละคำตอบอยู่ในวันนี้แล้วนะ
ครับ
นะ
ใช่
คะว่าน้องเนี่ยดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ Giffarine และยังเดินเข้ามาใน Giffarine คลินิกเรียกว่าจริงๆมาปรึกษาคุณหมอได้ก่อน
ครับ
ครับ
นะคะแล้วคุณหมอก็จะเลือกเครื่องมือหรือเครื่องไม้หรือว่าวิธีการรักษาที่เหมาะกับคุณผู้ชมเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะน้องเบนค่ะคุณอุดมโชคนาวไกรสอนค่ะขอบพระคุณค่ะ
อืม ครับ น้องเบนขอบคุณมากนะคร
ครับขอบคุณครัับ
บครับผม
ในช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์คุณภาพค่ะจาก Giffarine ค่ะซึ่งมุ่งตรงไปแก้ไขปัญหาที่ผู้ชมมีช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สักครู่เดียวครับ